ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมา speedrun I Need More Heart นะครับ เปิดเสียงเกมให้มา เริ่ม starter แล้วเราต้องเดินไปหาพ่อ แล้วก็บอกว่านั่นแหละ ผมอาจจะไม่ได้ค่อยพูดเท่าไหร่นะคลิปนะ ผมไม่มีคำค่อยจะพูดจริงๆ เพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้วแหละ คลิปนี้จะลงวันพุธนั่นแหละ ผมทำท็อปไม่ได้หรอก ท็อปเขาแบบ โอ้โห เก่งจริงอะ Of very every home ขอโทษ เดี๋ยวผมไปเปิดไฟแบบ คลิปนี้ผมจะไม่ค่อยได้ตัดนะ เพราะว่าให้ดูเต็มๆว่า speedrun มันเร็วแค่ไหนอะโอเคปะเราต้องไปกิน breakfast ซึ่งคลิปที่แล้วแหละผมก็ทำไม่ได้ speed แล้วแหละ คลิปเต็มคือ 19 นาที แต่ว่าผมตัดเหลือ 11 นาทีนะ ก็นั่นแหละ หนึ่ง ฟูฟูฟูกิน ไปใส่เสื้อกันหนาวกัน เสร็จละนี่ตัวอุณหภูมินี่100 องศาในประเทศไทยแบบโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงอะหน้าต่างหมดแล้วแค่ด้านนอก หนึ่ง สอง สาม สี่อ๋อเนี่ยหนึ่ง สอง สามแล้วก็คุยกับพ่อ Are you cold? โอ้โห16 องศายังหนาวอีก ไม่รู้จะพูดยังไงละมันมีกระจกให้กดด้วย แต่ผมยังไม่กดนะ วันนี้ผมจะมาไอ้นี่ speedrun ฉากจบอ๋อ โอ้ homework โอ้โห homework มันหนักขนาดนี้เลยเหรอท่านผู้ชม ถ้าเป็นผมผมก็เข้าใจนะว่าสมุดมันหนักขนาดนี้ เราต้องไปเผาไอ้นี่ ช้อนของเราไม่นะป้อมไปแล้วเว้ย Burn a car จะตายเลย ไม่นะรถของเรา แตกแน่ ปั๊ม ไม่นะ แล้วเราจะขับอะไรไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้เนี่ย นี่บ้านเรานึกว่าไอ้เนี่ยดวงอาทิตย์อยู่ในบ้านอะ นี่ถ้าจับต้นไม้แล้วว่าต้นไม้ร้อนนี่คือผมรู้เลยว่า ยิ่งไหวนี่อีกยิ่งแบบยิ่งกว่าร้อนอีกอะ สงสาร เผาไม้ทำลายป่า <laughs> พ่อผมร้อนยัง โอ้โห นี่ยังไม่ร้อนของพ่ออีกเหรอ อุ้ย พ่อหัวลุกแล้ว พ่อหัวร้อนแล้วทำไมเราไม่ไปเรียน ผมต้องไปหลังบ้านแล้วก็ไปเสกลาวา ไป แบบนี้ก็แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่ามันไม่แหลก ฮะดำบูเดินดำ <laughs> โอ้ โอ้ย แต่ระเบิดมันแหลกนะเนี่ย ไปแล้ว นี่ไงเจอละ นี่กี่องศาแล้วเนี่ยพ่อผมร้อนยัง โห 1,800ยังไม่ร้อนอีกเหรอพ่อ โอ้โห เราต้องไปหาทีวีแล้วก็หนึ่งสองสามสี่โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ห้าดิ สามสองหนึ่งสี่ห้าหก สามสองหนึ่งสี่ห้าหกไปโทรหามังกร มาเผาบ้านผมหน่อย นี่ไงเจอแล้ว มาแล้วมังกร โอ้โห 6 นาทีแล้วเหรอเนี่ย ไม่ทันแล้ว speedrun top โลก เอาลืมไป เนี่ยอุณหภูมิเราเท่าไหร่นะ พ่อผมร้อนยังเนี่ย อย่าบอกนะว่า ยังไม่ร้อนอีกหรอ 5,000 องศา โอ้โห ไป นี่คือสิ่งสุดท้ายแล้ว ที่ผมต้องทำ ผมต้องทำ ตอนนี้เครื่องผมร้อนแทนแล้วตอนนี้ นี่แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวจริงๆ เอายังไม่อีกเหรอ ครั้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม ที่หน้าจอผมจะขาว แล้วทุกคนก็ปิดแสงสว่างด้วย โห อุณหภูมิเข้ามา 9,000 นี่ 10,000 แล้ว สรุปเราไม่ได้ไปโรงเรียน จบ ปั้ม โลกแตก ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมมาต่อฉากจบต่อไปครับ